พูด
เยี่ยม
ทำไม
ไม่ได้สัตว์
มันด่าไปคนแล้ว
เดี๋ยวหูดับดิส่งหูดับดิ
ส่งมือ
เมื่อกี้มันไม่มาปะของไม่มา
เฮ้ย เดี๋ยวมันมีคนนึงออกจากคุกไปเนี่ย
โอ้ยด่า
ใส่กลางสีแดงเนี่ยแว่นใส่แว่นเนี่ยเดี๋ยวมึงแทงแม่งดิ
มารยาทหน่อยบอกเงี้ย
เออเดี๋ยวมึงเล่นแม่งเลยไม่ออกจากคุก
ด่าพี่คุณนี่มารยาทเหรอ
ชามมาเมื่อไหร่
เฮ้ยพี่ชายใจเย็นดิผมให้เงินไปแล้วอ่ะ
แม่งต่อ
เชี่ยมันรู้ได้ไงอ่ะ
ในคุก
ใจเย็นครับใจเย็นครับผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว
จัด
ยังไงมึงยังไงน้องกูรอมันรอเต็มละ
พี่คุณว่าอะไรนะ
ผมกลัวแล้วครับผมกลัวแล้วพอครับ
มันรู้ได้ไงวะ
ไปแล้วอ่ะ
น่าเกลียดเกินไปไหม
มีข้าวไหม
มารยาทหน่อย
มีข้าวหรือเปล่า
ผมไม่มีจริงครับผมไม่มีจริง
โกหก
โตแลนเขียว
พี่ว่าพี่พูดไป
เฮ้ยพี่ไอ้อ้วนมันเอาไอ้อ้วนข้างหลังอะ
ไอคนเมื่อกี้มันไอคนเมื่อกี้มันคือคนที่ให้พี่อาร์มสองขับไอคนขับไปกัน
เอาเหรอ
ว่าพี่พูดอะไรไม่ผิดนะ
ที่เขาพูดอะไรไม่รู้ขอได้ไหมครับหรือพูดอะไรสักอย่าง
ถ้าผมพูดผิดก็
จำไม่ได้ ขอไม่ได้ต้องแย่งกันถูกปะล่ะ การแข่งขันมันสูงบอกงี้
พี่อ้วนเสียป่ะพี่
อ๋อไอสีอันนี้พี่คุณคือแก๊งของเขาครับพี่ใช่ปะเห็นเขาใช้สีเดียวกันหมดแล้ว
ตัวนี้เอาตัวนี้เอา
เชี่ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวไอ้นี่มันบอกว่า I don't have I trouble อ่ะ
โอ้โหเฮียเสพพี่อ้วนเสพหมดเลยวะเฮ้ยอ้วนเสพหมดเลยถ้าขายยา
อ้วนเหรอนู่นไงไปปลาวานเลยปลาวานเอา
ออกรูเลยอ่ะ
อีก5 นาที
หมดเลยก๊อตหมดแล้ว
เนี่ยพี่ขายไว้หมด จะอ้วนไม่เสพมี3 ถุง
แถวจบแคปคือตรงไหนวะ
ที่จบ
ก็ก่อนถึงจบแคปไงมาจากเอสเขียวอ่ะมาจากเอสเขียวก่อนถึงจบแคปอ่ะธนาคารอยู่ขวามือ
เฮียเฮ้ยมึงขายยาตุกไม่มึงขายยาอ้วนเว้ยในเมืองเนี้ยกูจับจุดได้ละ ขายยาแต่ขายแต่คนอ้วนนะเว้ย อ๋อไอสัตว์ตอน
มันเปิดพี่อ่ะ
ไอ้เฮียนี่
อุ้ยหมัดเดียว
7 นาทีพี่คุณ
อ้วนแสดงอ้วนแสดง
งอยามาขาย
เฮ้ยออกจริงเว้ยออกจริงๆนะเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวต้องขอก๊อตอ่ะก๊อตมีเหลือยากี่เม็ด
มี
หนวดเรียก
รถอ่ะ
ไม่มาเลย ไม่มีเนื้อวัว
ไอเมียวไปเก็บวัวมายังอ่ะ เมียว
ไม่เก็บเลยพี่
เก็บวัวด้วย
คนอ้วนมาก่อนเอาลองดู
โอเคโอเคพี่
จับจุดได้แล้วว่ะ
วัวแล่ไก่หมู
แต่แร่เลยเหรอเฮ้ย เนี่ยกินข้าวอยู่อยู่กับข้าว
โอเคไปสอนอนะครับ
กินข้าวอยู่เอ้ยลืมเลยขัดไอ้สัตว์เอ้ย ดีแล้วชีวิตกูแม่งแดก โอ้โห เฮีย จะได้ของว่ะ
ใครก็ได้เรียกหมอที่เรียก หมอมาสอนอหน่อยครับ
นี่แม่งเอ้ย ลืมข้าวเข็มขัด
คุณตำรวจครับ ผมจะมาเบิกรถหน่อยครับ
จิตน้ำเดี๋ยววะคุณดู
เฮียแปดจัดเลย
สักครู่นะครับ
ติดนานนะวะคุณดู นานเหรอ
พี่ผมลงขับรถ
อ๋อ เออ ทำตอนไหนอะไกลๆไม่หมดเลยพี่เหรอ อืมเธออยู่ไหนเนี่ย อ๋อเออ
กล้าแล้วพี่เรียกหมอเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แม่ง
พี่ไม่ต้องพี่เดี๋ยวผมเรียกให้พี่
กูจะกินแม่งลืมขับแบบโอ้ยหงุดหงิดวะ ไม่น่าหิวข้าวเลยอย่าลืมคาดเบลสัตว์เลย
อ๋อโอเคข้างในเลยครับ
ทำอะไรของกูวะ โง่ชิบหาย โหถึงเหี้ยเนี่ย
ฉีดยาไหมครับเดี๋ยวไปนอนเตียงเอ่ย
อะไรนะครับ
น่าจะนอนเตียงไม่ได้ครับ
ฉีดยาเดี๋ยวไปนอนเตียงฮะ
มันต้องนอนได้เหรอนอนได้เหรอครับนอนได้ไหม
อันนี้ไม่ได้
ไปไม่ได้นะครับ
เองครับ
ต้องไปที่อื่นก่อน
ขออนุญาตคนตัวนะ
ต้องไปไหนครับ
ตัวเองนะคะ
ต้องไปเรือนจำครับ
ว้าย
มีเงินแดง3,900แล้วก็ถุงโคเคน1ถุงนะครับ
ตำรวจเปิดประตูหน่อยฮะ
โดนเลยไหมครับเนี่ยโดนนานไหมผม
อะไรครับ
ผมแค่ไปขายแบบหมาฝรั่งให้คนอ้วนนะครับ
อ๋อชอบกินใช่ไหม
เขาเอาตลอดเลยครับ
อ๋อ ขายดีซะด้วย
อยากจะพักผ่อนนานไหมครับเอากี่สักกี่นาทีดีครับ
ที่ไม่รู้เลยครับครั้งยังใหม่ๆเลยครับเด็กใหม่เลยครับไม่เคยเข้าคุกเลยครับเนี่ย
อ๋องั้นต้องนานๆครับ
โอ้โห ครั้งแรกมันต้องมีอภัยโทษหรือเปล่าครับนิดนึง
อ๋อผมนึกว่าครั้งแรกอยู่นานๆจะได้ชิน
โอ้ย เอาไปชินเรื่องอื่นดีกว่าครับ
ปรับเท่าไหร่นะเฮีย8 20,000ใช่ปะ
มีอะไรบ้างอะ
มีเงินแดงกับถุงโคเคน
อุ้ยนานนะน่ะ
รับพอดีผมรับสารภาพแบบโดนลดโทษไหมครับ
หลบหนีด้วยเปล่า
โอ้ยไม่ได้นะได้หลบนะครับผมว่า ภาพตัดไวมากเลยอ่ะ
15 นาทีพอไหม
สัก10 นาทีได้ไหมครับ10 นาที
ได้ไหมครั้งแรกนะครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกให้10 นาทีกันนะ
ครับผม
10 นาทีนะ
อย่าลืมเอาของกลางออกอะ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ
ไอคนนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้ชอบเอาของกลางไปให้คนอื่นขาย
โอ้ตำรวจดำเหรอครับเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี แล้วผมจะเจลเลยครับ
โอเคครับผม
โอเคครับ
ติดคุกทุกประเทศไอ้เหี้ย แม่ง ติดทุกประเทศ เล่นประเทศเหี้ยอะไรก็ติดทุกประเทศ
นี่คือมันโพแรกได้หินมาเอา
เหี้ยเอ้ยกินข้าวลืมข้ามเบลไอ้สัตว์
ระวัง
เข้าคุกทุกประเทศเลยนะพี่
ติดทุกประเทศเลยว่ะ
เหี้ย
เฮ้ย10 นาทีเอง
อย่างนี้พี่เข้าตู้เลยนะประเทศนี้
เฮ้ยมาดูค่าปรับมาดูค่าปรับยังไงวะ
F7 พี่
ก็ F7 ป่ะ F7 ป่ะ
ไม่ก็ดูในบินในมือถือก็ได้ครับ
ร้านไหนวะที่ให้ฝากกันอ่ะ
เฮ้ยค่าปรับ4,000เองด้วยค่าปรับ4,000เองเหรอ
มันเอาหินไปขาย
มันให้ไม่ให้กด spacebar เนี่ยมันให้กดตัวอักษรป่ะ
กดตัว E อย่างเดียวพี่
กด E นะกด E นะ แล้ว
กด space กด spacebar
ต้องดูคนแรกพี่ว่าคนแรก
ตำรวจน่าจะเป็นน้องพีมั้งเพื่อนแจ็คอะ
ที่คนที่งัดลบอ่ะคือได้
ผมจำเสียงได้
คนที่
น่าจะเป็นพี
งัดมันหายอ่ะคือได้เว้ย คนได้คือคนได้
ที่ยัง ผมทำได้ทีละอย่างไอ้ดุกมัน
รถจะลบนะพี่
เอาของอันเก่ามาให้
ลบนะทุกคน2 นาทีนะ
ไอ้แจ็ค
ว่า
ไอพี่จับพี่วะ
รู้แล้วผมอยู่กับพี่ตลอดอะตั้งแต่พี่ตกจนพี่ตายอะ
จับพี่นะ
โอเลี้ยงเดี๋ยวตอนจังหวะที่นั่นเดี๋ยวกูบังประตูให้ไม่มันเข้า
เฟี้ยวพี่เฟี้ยวเหลือ2 นาทีถ้วน
สองคันมันจะกำลังรถละ
อะไรทำไมนะ ไม่เอา
แหกคุก
ไม่เอาไอ้เหี้ย
ได้เหรอ
หาแต่เรื่องนี่กูอีกแล้ว
แหกคุกเบ้า
งานไม่หาแต่เรื่อง
ฟังคุกติดนานปะวะ
กูขอกูต่อรองเขามาดิกูบอกว่ากูครั้งแรกอ่ะ ไม่เคยติดคุกขอเขาหน่อยลดอภัยโทษไง10 นาที
แหกคุกไม่ได้
ไม่แหก
พี่บังประตูไว้ให้มันเข้าไม่ได้
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
หรอกไอ้ที่อยู่
อีกครึ่งวินาทีครึ่ง
ไม่เอา
พี่อยู่บนรถใช่ไหมพี่คุณ
เดี๋ยวพาเหอะ
ถ้าจังหวะมันเข้ากูชนแม่งจะโดนด่า
โดนพี่โดนยาก
เดี๋ยวรอแหกคดีอื่นดีกว่าแจ็ค คดีนี้ไม่เล็กไปว่ะ
เข้าไปมันก็เป็นหน้าอ่อนดีวะ
แจ็คเป็นตำรวจเหรอ
เช็คได้ไงแดนดิ
เฮ้ยหนุ่ม
เป็นตำรวจเหรอเพื่อน
พี่เป็นค่ะ
สวัสดีครับ
กูไม่ได้เป็นเพื่อนกูเป็นนายกเพื่อน
ใช่เหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
พี่เป็นเอานี่มันอ่ะ
พี่คุณพี่เอารถบังประตูไว้ก็ได้นะมันยังไม่มีปืนอ่ะประเทศเนี้ย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อ
ชื่อมันเด็ก
แพ็คเหรอ
นี่ติดคุกคดีเลยวะ
มันจะรอเข้ามาร้านเด็กกูไม่ให้มันเข้า
มันเกมครับผม
ติดคดีเลยนะ
ผมจกปูนเกมครับ
เข้าไปงัดร้าน
มึงทำผิดกฎหมายเหรอ
ใช่ครับ
มึงมีเงินปะ
เฮ้ยมันโวยวายแล้วมันโวยวายแล้วคุณโดนแน่
มึงมีเงินเปล่า
800ในตัวครับ
เออมึงเอาไปดิ
พี่ส่งมือเลยพี่ส่งมือ
ให้ผมงี้เลยเหรอผมจะมีอะไรเบิกรถอ่ะ
หรือว่ามึงจะโดนกระทืบข้างนอกอ่ะเด็กกูรอเต็มเลยนะเอาไง
เอ้ยใจเย็นครับใจเย็น
มันเรียกพี่คุณใหญ่เลยอ่ะคุณ
เออได้ครับได้ครับได้ครับผมให้เลยครับใจเย็นครับหยุดแทงครับอย่า
เอาของมาให้หมดเลยข้าวอะไรมาให้หมดเลย
ผมไม่มีจริงครับผมมีเงิน800จริง
มึงเอามา
พี่กูบอกให้มึงเอาตังมา
โดนแน่พี่ร้านหน้าบอกเลย
เข้าไหมครับ
เข้าแล้วแล้วถ้ามึงบอกว่ากูปล้นมึงโดนกูแน่
ผมหายไปแล้ว
จำชื่อมึงได้นะ
อันนี้พี่ชายชื่ออะไรนะ
กลัว
ชื่ออ่อน
มึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไร
อะไรนะครับ
มึงชื่ออะไร
กระทืบกูแน่เลยว่ะเฮีย
ฮะ
มึงชื่ออะไร
พี่
ฮัลโหล
เอาแพ็คมาหน่อยเอาวัวแพ็ค
มึงได้ยินกูปะเนี่ยมึงมีแก๊งหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่มีครับ
คุณทำไมคนที่
มีญาติพี่น้องหรือเปล่า
สองสีขาวมานี่เด็กมึงที่ให้มึงยืม
มันบอกว่าน่าเกลียดไปไหมครับ
ใช่เหรอ
พูดทำไมมันด่าไปคุณแล้ว
เดี๋ยวหูดับดิตรงหูดับดิ
ตรงมือ
เมื่อกี้มันไม่มาของไม่มา
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนนึงออกจากคุกไปเนี่ย
โอ้ย
ใส่กลางสีแดงเนี่ยใส่แว่นเนี่ยเดี๋ยวมึงแทงแม่งดิ
มารยาทหน่อยบอกเงี้ย
เออเดี๋ยวมึงเล่นแม่งเลยไม่ออกจากคุกอ่ะ
พี่คุณนี่มารยาทเหรอ
มาเมื่อไหร่
เฮ้ยพี่ชายใจเย็นดิผมให้เงินไปแล้วอ่ะ
แม่งต่อ
เชี่ยมันรู้ได้ไงอ่ะ
ในคุก
ใจเย็นครับใจเย็นครับผมกลัวแล้วผมกลัวแล้ว
จัด
ยังไงมึงยังไงน้องกูรอกูรอเต็มละ
พี่คุณว่าอะไรนะ
ผมกลัวแล้วครับผมกลัวแล้วพอครับ
มันรู้ได้ไงวะ
ไปแล้วอ่ะ
น่าเกลียดเกินไปไหม
มีข้าวไหมมีข้าวหรือเปล่า
ผมไม่มีจริงครับผมไม่มีจริง
โกหก
แลนเขียวได้ตอน10นะแลนเขียวได้ตอน10นะ
เออไอที่เมื่อกี้มันเตือนกูคือ
โอนเงินได้ปะผมมีธนาคาร500พอดีพี่ชายไปซื้อได้
โอนมา
แม่งคาแลน
เราไปงาน
กลัวพี่ชายเลขนะครับ
แข่งกันได้ไหมแค่นั้น
มึงจะโอนมึงจะดูชื่อกูเหรอ
ได้ไหนกูบอกว่าแข่งกันแล้ว
ไม่ได้ดู
อ๋อมึงคิดจะดูชื่อกูโอนเงินแล้วมึงดูชื่อกูเหรอ
แก๊งน้ำเงินเหรอ
เอาผม
ใกล้โอเลี้ยงมันอยู่ใช่กูบังหน้าร้านเฉยๆไม่
พี่ชายใจเย็น
พี่เก็บของ
พี่ชายอย่าร้อนเกิน
ร้านเลยเหรอ
มึงฉลาดเกินแล้วไอ้เหี้ย
ไม่กลัวมีดในมือน้องกูเลยเหรอ
คนที่เขาด่า
ไหนอะผมไม่เห็นอะ
สัตว์อยากลองของเหรอ
มึงยังไงฮะ
ใจเย็นดิ
ฮะยังไง
บอกไม่
หรือว่ามีดแม่งเบาไปสำหรับมึงไว้สัตว์
ฮะเดี๋ยวเอาไว้
เอ้ยใจเย็นครับใจเย็นผมกลัวครับพี่ชาย
มึงกลัวไม่จริงนี่หว่าไอ้เหี้ย
เออพี่ชายเลขอะไรดีกว่าผมโอนให้ก็ได้ครับ
มึงอย่าเหลี่ยมมึงอย่าเหลี่ยมมึงจะดูชื่อพี่กูแค่นั้นน่ะ
มึงจะโอนเงินกูหรือมึงไปแจ้ง
มันเป็นแก๊งมันปะวะที่มันเอามายืมให้กูยืม
อะไรครับ
รถเนี่ย
โอนเงินมาให้กูเลย224แต่ถ้ากูมีปัญหามึงโดนกูกระทืบยาวแน่
ก็ไม่ได้ยืมแล้วอะ
เออครับผมเลขอะไรครับ
224
ซื้อเอาพี่รอบหน้าซื้อรถเลยร้านเดียว
ไปแล้วดิพี่
สองไม่มีในร้านแล้ว
นี่เฟี้ยวพี่1,500,000อ่ะ ตอนเค้นอะไร
3 นาที 3 นาทีจบไปด้วยนะ
แรงเขียวได้ตอน3:10นะฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลพี่ทำอะไรกัน
ควักมาขนาดนี้ไม่รู้จริงดิว่ากูเป็นนายก
ได้เงินใช้ฟรี
จบเวลาหลายๆร้านอะไรก็ดีด้วยไอ้คนเลี้ยง
ไอ้เหี้ยคนรั่วเลยสัส
ได้เงินใช้ฟรีว่ะ
เขียว
เฮ้ยที่กูติดคุกได้เงินโคตรดีเลยว่ะเพื่อน
พี่
เก็บว่าเก็บเงินจากเด็กอะ รวยจัด
บัง กูโดนเช็คว่ะเพื่อน
โคตรเกลียดเลย
ใครเช็คมึงอะ ใครเขาเช็คมึงพี่ใครเช็คมึงคนไหนกัน
มันเช็คกูแค่บังหน้าร้านบังนี่กูโดนมันด่าว่ามีมารยาท
เกลียดไปไหมอ่ะมีมารยาทหน่อยครับบอกเงี้ย
เย้ยโดนเช็คไอ้สัส
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ร้านครับกันร้าน
นมวัว
ทำงานเป็นกลุ่มอยู่อะ
เกือบนมวัว
พี่รถใครว่างป่ะพี่ผมไปด้วยดิ
อ่ะ
แต่เดี๋ยวรอแป๊บนึงอ่ะรอปีเตอร์มา
ได้ยังวะ
เอ้ยอยู่ไหนซู
อยู่ไอ้เนี่ยที่วัว
มันต้องเอาไปขายเลยมั้ง
ไม่ของตี
ไหน
ต้องเรียนหนังสือ
น่าจะไม่ได้แพ็คพี่เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้เก็บ
ต้องเรียนเกรด
เฮ้ยแจ็คเปลี่ยน
7 นาที
เปลี่ยนเจลได้ป่าวะ มันทับกันหลอดมันทับกันหลอด
รอเดี๋ยวแพ็คให้
พี่ไม่ได้ยินมาในบอลแป๊บนึง
อ่ะว่าไงคุณ
ไหน
พี่ว่าไงนะ
ไอ้หลอดเวลาในคุกมันทับกับ
ใช่ป่ะ
เออ
แมว
ได้
ได้ยินปะ
ได้ยินแล้วพี่อยู่ไหนพี่
อยู่ไอ้เนี่ยที่เก็บวัว
ตรงไหนวะ
คนนึงมึงบอกไอ้คนนี้
อะไรวะ
คนคนนึงว่ากูได้ยินมัน
รอ
มึงบอกดิกูได้ยินมัน
ได้ยินมึง
รอได้ยินพี่
ต้องมีหูทีนึงวะ
หูทีนึง
พี่หมดเลย
ให้ตีเดี๋ยวไปขายแล้วกันเลย
ทำนะ ยังรู้ปะ
รอ
เขียวแลนเขียว1 นาทีครึ่งนะ
เกี่ยวพี่ด่วน
ได้ยินปะ
พี่ได้ยิน
ไอ้ยี่ถูอื้อวะ
พูดแบบนี้กูไม่ได้ยินใครเลยวะ
ฮัลโหลพี่ได้ยินปะ
พี่หูละอ่ะมา
ไอสัตว์เฮีย
ร้านไหน
อ้าวไอ้เฮียเรียกแล้วไม่พูดต่อ มันไหวปะวะไอ้บังมันไหวปะวะไอ้เฮียคุณมันไหวปะวะ
รู้แม่ง
คงต้องเพิ่มแรมแล้วว่ะพี่ไอ้เหี้ยประเทศนี้ก็ตกใจเลยอะ
พี่กูกับมึงไง
เมลพี่เมลอยู่ไหนพี่เมล
พี่
อยู่ไอ้เนี่ยที่ทำวัว
จริงมันปีนรถกูแล้วมันวิ่งเข้าไปได้
ไม่ได้ยินหรอ
เขียวพี่เร็ว
เนี่ยได้ยินแล้วพี่
แบบไม่ต้องกดวอล
ไม่ได้ยินอ่ะพี่ลองรีหูได้ปะ
นั่น
โอ้ยโอเลี้ยงไอสัตว์เอ้ย
ไปไหนอะพี่อยู่ไหนอะ
รถทำไม
ยังอยู่หน้าแลนด์ไอเอสเขียวอยู่เลย
ไม่เอาสายเคเบิลไปโพอ่ะ
ไอ้เขียววะ
ในตัวพี่เหรอ
ใช่ผมอยู่เอสเขียวอยู่เลยพี่ไปงัดก่อนได้พี่งัดก่อนได้
พี่มีที่งัด
ผมยังอยู่หน้าเอสเขียวอยู่เลยพี่
มึงคุยกันยังไง
โอ้ยเฮียทำไมตัวโอเลี้ยงมันไปอยู่ตรงนู้นได้ไงวะ
ไม่รู้ผมเห็นรถพี่ยังจอดนี่อยู่เลยแล้วเพิ่งออกไปเมื่อกี้
อะไร